จริงอยู่ว่าการที่เราไม่ปฏิบัติตามกรอบกฎเกณฑ์ของศาสนาเนี่ยมันอาจจะทำให้เราหาความสุขได้หลายทาง แต่มันจะเป็นความสุขชั่วคราว ไม่ใช่ความสุขที่ยั่งยืน ความสุขที่ยั่งยืนนั้นคือการที่เราศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ศรัทธาต่อการตอบแทนในโลกหน้า นี่คือความสุขที่ยั่งยืนเป็นความสุขที่แท้จริง มันจึงมีงานวิจัยครับ มันมีการเก็บสถิติเลยนะครับว่าคนที่มีความสุขคือกลุ่มไหนกันแน่ เป็นงานวิจัยในเยอรมัน กลุ่มนักจิตวิทยาจำนวนหนึ่งของมหาวิทยาลัยมานไฮม์จากกลุ่มตัวอย่างถึง หกหมื่นเจ็ดพัน กว่ากว่าคนนะ ปกติเนี่ยงานวิจัยเก็บสถิติเนี่ยร้อยกว่าตัวอย่างหรือพันกว่าตัวอย่างนี่ก็เยอะแล้วนะ แต่นี้ หกหมื่นเจ็ดพัน กว่าตัวอย่าง มีการเก็บสถิติแล้วเขาพบว่ากลุ่มคนที่ศรัทธาในพระเจ้าที่เชื่อในศาสนา กลุ่มคนเหล่านี้แหละเป็นกลุ่มคนที่มีความสุขที่สุด ไม่ใช่กลุ่มคนที่ปฏิเสธพระเจ้าปฏิเสธชีวิตหลังความตายไม่ใช่เอทิสนะในทางกลับกันเลย คนที่ปฏิเสธพระเจ้าต่างหากคือกลุ่มคนที่มีความสุขน้อยที่สุด จุดแข็งไม่เชื่อพระเจ้าเข้มแข็งพึ่งพาตัวเอง จุดอ่อนอ่าฆ่าตัวตาย นะก็เป็นซะอย่างนั้น ผมจะบอกว่าอันนี้มันสอดคล้องกับความเป็นจริงนะคือในบรรดากลุ่มที่เชื่อพระเจ้าที่เขาบอกว่ามีความสุขกว่า มุสลิมเนี่ยคือกลุ่มที่มีความสุขที่สุดรองลงมาก็คริสเตียน แต่อันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยไม่ไม่ใช่ไล่เลี่ยกันนะครับไม่ใช่ไล่เลี่ยมุสลิมเนี่ยทิ้งขาดเลยห่างกันมากนะเป็นกลุ่มคนที่จะมีความสุขที่สุดมีความสุขที่แท้จริง